พระสงฆ์รูปหนึ่งเดินเข้าสนามบินเงียบๆไม่มีใครรู้จักไม่มีใครสนใจแต่เพียงไม่กี่นาทีหลังจากนั้นทั้งสนามบินกลับเงียบกริบเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมทุกคนถึงหยุดพูดหยุดหัวเราะและเปลี่ยนสีหน้าไปหมดเรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังจะเปิดเผยความจริงบางอย่างที่อาจเปลี่ยนความคิดคุณไปตลอดชีวิต ที่สนามบินนานาชาติแห่งหนึ่ง ผู้คนมากมายกำลังเร่งรีบ เสียงล้อกระเป๋าดังกระทบพื้น กลิ่นกาแฟยอบอวนจากร้านใกล้ๆชายชรารูปร่างผอมใส่จีวรสีส้ม เดินอย่างสงบกลางความวุ่นวาย เขาคือพระภิกษุจากต่างจังหวัด ถือกระเป๋าผ้าธรรมดาเพียงใบเดียว บางคนมองเขาด้วยแววตาเย้ยหยัน หญิงสาวกลุ่มหนึ่งหัวเราะเบาๆหนึ่งในนั้นพูดเสียงดัง สมัยนี้พระก็ขึ้นเครื่องบินหรือเนี่ย ชายหนุ่มอีกคนยิ้มเยาะ เขาหันไปพูดกับเพื่อนว่า สงสัยได้ซื้อตั๋วฟรีจากเงินทำบุญ พระรูปนั้นไม่ได้ตอบโต้อะไร เพียงยิ้มอ่อนแล้วเดินต่อไป แต่สายตาคนรอบข้างยังคงจับจ้อง เหมือนเขาเป็นสิ่งแปลกปลอมในที่แห่งนี้ ทันใดนั้นเสียงประกาศก็ดังขึ้น เที่ยวบินล่าช้ากระทันหัน ทุกคนเริ่มหงุดหงิด บางคนเริ่มตะโกนใส่เจ้าหน้าที่ พระรูปนั้นกลับนั่งสงบที่มุมหนึ่ง ดึงลูกประคำออกมานับ ริมฝีปากขยับเบาๆราวกับสวดมนต์ บรรยากาศรอบตัวเขาดูสงบอย่างน่าประหลาด ชายหนุ่มคนเดิมเดินมาใกล้ๆเขาแค่นหัวเราะแล้วพูดว่า สวดไปก็ไม่ช่วยอะไรหรอกหลวงพี่ ทันใดนั้นเด็กหญิงตัวเล็กๆล้มลงกับพื้น ตัวสั่นร้องให้น้ำตาไหลไม่หยุด แม่ของเธอตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ ฝูงชนแตกตื่นไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ พระภิกษุรูปนั้นลุกขึ้นทันที เดินเข้าไปหาเด็กอย่างมั่นคง วางมือบนหน้าผากของเด็กช้าๆเสียงสวดของท่านดังแผ่วเบา ดวงตาทุกคู่จับจ้อง อากาศรอบตัวเหมือนเงียบงันทันที แม้แต่เสียงประกาศก็เงียบหาย เด็กหญิงเริ่มหยุดร้อง ลมหายใจกลับมาเป็นปกติ แม่ของเธอก้มลงกราบทั้งน้ำตา คนรอบข้างเงียบงันไม่มีใครพูดอะไร ชายหนุ่มที่เคยเย้ยหยัน ยืนนิ่งตาเบิกโพลง มือที่ถือโทรศัพท์สั่นเล็กน้อย สีหน้าเปลี่ยนจากเยาะเย้ยเป็นละอายใจ เสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆจากคนในฝูงชน เขาไม่ธรรมดา ทุกสายตาเปลี่ยนไปทันที จากความดูถูกกลายเป็นความเคารพ พระรูปนั้นไม่พูดอะไร เพียงพนมมือให้ทุกคน แล้วหันหลังเดินกลับไปนั่งที่เดิม เงียบงันและสงบเช่นเดิม ฝูงชนยังคงเงียบ ทุกคนต่างครุ่นคิด บรรยากาศรอบข้างเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เหมือนมีบางอย่างมาคลายปมในใจ เด็กหญิงนั่งตักแม่ มองพระภิกษุด้วยแววตาใสบริสุทธิ์ แม่ของเธอยังคงยกมือไหว้ พร้อมเอ่ยขอบคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า เจ้าหน้าที่สนามบินเดินเข้ามา ก้มศีรษะให้พระรูปนั้น แล้วกระซิบบางอย่างข้างหู พระเพียงพยักหน้าเบาๆชายหนุ่มที่เคยหัวเราะเยาะ ค่อยๆเดินเข้าไปหา ดวงตาแดงเล็กน้อย เขาไหว้ด้วยความเคารพ ผมขอโทษครับหลวงพี่ พระรูปนั้นเพียงยิ้ม ไม่มีคำตำหนิใดๆเพียงแค่สายตาที่เต็มไปด้วยเมตตา เสียงประกาศเที่ยวบินกลับมาดังอีกครั้ง เที่ยวบินพร้อมให้ขึ้นเครื่อง ผู้โดยสารต่างทยอยเดินไปยังเกต แต่หลายคนยังคงหันมามองพระ พระภิกษุค่อยๆเดินไปพร้อมกระเป๋าผ้ากลิ่นธูปบางเบาเหมือนลอยตามเขาไป แสงอาทิตย์ส่องผ่านกระจกสนามบิน กระทบจีวรสีส้มจนดูเจิดจ้า ในหัวใจของหลายคน เกิดคำถามที่ไม่เคยคิดมาก่อน บางทีเราอาจมองผิดคนไปทั้งชีวิต เรื่องราวนี้จะไม่มีใครลืมได้อีกต่อไป เมื่อพระภิกษุเดินถึงเกต เจ้าหน้าที่เชิญท่านเข้าไปก่อนใคร ทุกสายตามองตามด้วยความเงียบ ไม่มีเสียงซุบซิบไม่มีเสียงหัวเราะ บางคนยกมือไหว้ด้วยความเคารพ บางคนก้มหน้าอย่างสำนึกผิด สนามบินที่เคยวุ่นวาย กลับเงียบสงบจนน่าประหลาด ชายหนุ่มที่เคยหัวเราะ ยังคงยืนอยู่ที่เดิม ในมือของเขา โทรศัพท์ที่เคยใช้ถ่ายคลิปถูกปิดลง เขาค่อยๆหันไปพูดกับเพื่อน เราทำผิดจริงๆ เพื่อนของเขาไม่พูดอะไร เพียงพยักหน้าช้าๆ พระภิกษุนั่งประจำที่บนเครื่องบิน มองออกไปยังท้องฟ้า เมฆสีขาวลอยผ่านหน้าต่าง เหมือนทุกสิ่งได้ถูกชำระด้วยความสงบ เด็กหญิงนั่งกับแม่อีกแถวหนึ่ง เธอหันไปมองพระแล้วยิ้ม พระยิ้มตอบด้วยความเมตตา แววตาท่านนิ่งลึกดั่งรู้ทุกเรื่องในใจคน เมื่อเครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ผู้โดยสารทุกคนต่างนั่งเงียบ ไม่มีเสียงโวยวายไม่มีคำบ่น เหมือนความสงบจากพระรูปนั้น ยังคงอบอวลอยู่ในอากาศ บางคนหลับตาอย่างสงบ บางคนคิดย้อนถึงการกระทำของตน และบางคนเริ่มสวดมนต์เบาๆ ตามจังหวะหายใจของตนเอง การพบเจอในวันนั้น ได้เปลี่ยนแปลงใจใครหลายคน โดยที่พระภิกษุรูปนั้น ไม่ต้องเทศนาแม้แต่คำเดียว เมื่อเครื่องบินลอยเหนือเมฆ ท้องฟ้าเงียบราวกับโลกหยุดหมุน เสียงเครื่องยนต์กลายเป็นเพียงพื้นหลัง ทุกอย่างดูนิ่งสงบและน่าเกรงขาม หญิงสาวที่เคยหัวเราะเยาะ นั่งกอดแขนตัวเอง เธอหลบตาไม่กล้าสบตาใคร ภาพพระภิกษุยืนสวดข้างเด็ก ยังติดตาเธอไม่หาย ภายในใจเธอเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมคนธรรมดาเช่นนั้น ถึงสามารถทำให้ทุกคนเงียบได้ โดยไม่ต้องออกคำสั่งแม้แต่คำเดียว เด็กหญิงหลับตาพริ้มบนตักแม่ มือเธอยังจับลูกประคำเล็กๆที่พระให้ไว้ก่อนขึ้นเครื่อง แม่ของเธอกอดเธอแน่นขึ้นเล็กน้อย ราวกับกลัวจะสูญเสียไปอีก แอร์โฮสเตสเดินผ่าน มองพระภิกษุด้วยความเคารพ พระไม่ได้ขอน้ำไม่ต้องการสิ่งใด เพียงหลับตานิ่งราวกับอยู่ในสมาธิ เวลาผ่านไปช้าๆแต่ในใจของทุกคน กลับรู้สึกเหมือนเกิดการเดินทางครั้งใหม่ ไม่ใช่แค่ไปยังจุดหมายปลายทาง แต่เดินทางกลับไปสู่ใจของตนเอง บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แต่แทนที่จะถ่ายภาพ พวกเขาพิมพ์ข้อความขอโทษ แชร์ความประทับใจที่เพิ่งเกิดขึ้น ไม่มีใครคาดคิดว่า พระรูปนั้นจะเป็นครูที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องใช้ไม้เรียวหรือคำสอน แต่ใช้เพียงความสงบ และความเมตตาที่แท้จริง เมื่อเครื่องบินเริ่มลดระดับ เสียงประกาศแจ้งเตือนดังก้อง แต่ในใจของผู้โดยสารหลายคน มีเพียงความเงียบที่อบอุ่นอย่างประหลาด เครื่องบินค่อยๆลดระดับผ่านชั้นเมฆ แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องผ่านหน้าต่าง แต้มขอบฟ้าด้วยสีทองส้ม ทิวทัศน์ด้านล่างค่อยๆ ปรากฏ เสียงล้อเครื่องแตะรันเวย์เบาๆ แต่ในใจของหลายคน เหมือนมีบางอย่างกระทบแรงยิ่งกว่า บางสิ่งที่สะเทือนถึงจิตใจลึกที่สุด ผู้โดยสารเริ่มลุกขึ้นจากที่นั่ง แต่ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความเรียบร้อย ไม่มีการแย่งไม่มีเสียงเร่งรีบ เหมือนทุกคนกำลังเคารพบางสิ่งที่มองไม่เห็น พระภิกษุเดินออกมาเป็นคนสุดท้าย เจ้าหน้าที่สนามบินยืนรออยู่ข้างนอก เมื่อเห็นท่านก็ยกมือไหว้ทันที พร้อมนำทางท่านออกจากอาคารผู้โดยสาร ระหว่างทางเดิน ผู้โดยสารหลายคนยืนนิ่งข้างทาง บางคนยกมือไหว้บางคนเพียงพนมมือเงียบๆ ไม่มีเสียงพูดไม่มีคำขอถ่ายรูป มีเพียงความเคารพที่แท้จริง ชายหนุ่มที่เคยหัวเราะเยาะ ยืนรออยู่นอกเกต ในมือลูกประคำที่พระมอบให้ เขาเงยหน้ามองพระภิกษุ ก่อนจะก้มลงกราบกับพื้น น้ำตาหยดหนึ่งไหลจากดวงตาเขา ไม่มีคำพูดไม่มีเสียง เพียงความรู้สึกที่จริงใจ และการยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในใจ พระรูปนั้นวางมือลงบนบ่าของชายหนุ่ม สายตาเมตตาไร้การตำหนิ ไม่มีคำพูดใดออกจากปากท่าน แต่หัวใจของชายหนุ่มกลับรู้สึกเบาอย่างประหลาด เมื่อท่านเดินออกจากอาคาร แสงแดดยามเย็นส่องกระทบจีวร ลมอ่อนๆพัดผ่าน ต้นไม้ข้างทางไหวเบาๆ เหมือนธรรมชาติกำลังกล่าวคำอำลาอย่างเงียบงัน พระภิกษุเดินอย่างสงบผ่านลานจอดรถ เสียงเมืองค่อยๆดังขึ้นอีกครั้ง เสียงรถยนต์เสียงผู้คนเสียงลม แต่ไม่มีเสียงใดดังเท่าความเงียบในใจคน เด็กหญิงกับแม่เดินตามมาเงียบๆ เธอยังกำลูกประคำไว้แน่น แม่ของเธอมองพระด้วยน้ำตาคลอเบ้า ก่อนจะพูดเบาๆด้วยเสียงสั่น ขอบพระคุณข้าหลวงพี่ ที่ช่วยลูกของดิฉันไว้ และช่วยเปิดตาพวกเราทุกคน พระยิ้มบางๆไม่พูดอะไร ท่านเพียงยกมือขึ้นพนม เป็นสัญญาณของความเมตตา ที่ไม่ต้องการคำตอบหรือคำยกย่องใดๆ ชายหนุ่มคนนั้นยังยืนอยู่ที่เดิม เขามองตามหลังพระ เหมือนมองบางสิ่งที่เพิ่งตื่นขึ้นในใจ เขาหันกลับไปหาเพื่อน แล้วพูดด้วยเสียงแน่วแน่ จากนี้ไปเราจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เพื่อนของเขายิ้มจางๆ ไม่มีการหัวเราะไม่มีคำพูดล้อเลียน มีแต่ความเข้าใจร่วมกันในความเงียบ ที่พระรูปนั้นได้ฝากไว้โดยไม่ตั้งใจ รถแท็กซี่คันหนึ่งจอดที่ริมถนน คนขับลงมาเปิดประตูให้พระภิกษุ ท่านก้าวขึ้นไปอย่างสงบ ก่อนที่รถจะเคลื่อนตัวออกไปอย่างช้าๆ สายตาหลายคู่ยังคงมองตาม แม้รถจะลับสายตาไปแล้ว แต่บางอย่างยังคงอยู่ บางอย่างที่เปลี่ยนโลกของคนธรรมดาไปตลอดกาล เมื่อรถแล่นหายลับไปในระยะไกล ความเงียบยังคงปกคลุมอยู่ชั่วขณะ ไม่มีใครรีบกลับไม่มีใครหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีก ทุกคนเหมือนกำลังยืนทบทวนอะไรบางอย่าง ชายหนุ่มเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆสีทองกำลังลอยผ่าน แสงสุดท้ายของวันกระทบใบหน้าเขา อบอุ่นแต่แฝงด้วยบางอย่างลึกซึ้ง เขาหันไปมองแม่กับลูก มองผู้โดยสารที่เคยหัวเราะ วันนี้ไม่มีใครเหมือนเดิมอีกแล้ว ไม่ใช่เพราะปาฏิหาริย์ แต่เพราะพลังเงียบของความดี เสียงเครื่องบินลำใหม่กำลังบินผ่านเหนือหัว ลมแรงพัดผ่านเสียงดังในหู แต่ภายในใจของทุกคน กลับสงบนิ่งราวกับไม่มีเสียงใด หญิงสาวที่เคยเยาะเย้ย หยิบสมุดเล่มเล็กจากกระเป๋า เขียนบันทึกลงไปเงียบๆ คำแรกที่เธอเขียนคือคำว่า ขอโทษ แม่ของเด็กหญิงหันไปสบตาเธอ ไม่พูดอะไรเพียงยิ้มและพยักหน้า เหมือนรู้ว่าเธอกำลังเริ่มใหม่ เริ่มจากสิ่งที่พระภิกษุได้มอบไว้ให้ ในหัวใจของทุกคนณสนามบินแห่งนั้น ได้เกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ด้วยคำสอนยาวเหยียด แต่ด้วยความเงียบสงบและสายตาเมตตา จากชายชราผู้สวมจีวรและไม่เคยเอ่ยตำหนิใครเลยแม้แต่ครั้งเดียว พระอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า เงาสีส้มทอดยาวบนพื้นสนามบิน อากาศเริ่มเย็นลง แต่ภายในใจของผู้คนกลับอบอุ่นอย่างประหลาด เสียงประกาศเที่ยวบินใหม่ดังขึ้น แต่ไม่มีใครเร่งรีบเหมือนก่อน ผู้โดยสารเดินช้าลง สายตาเต็มไปด้วยสติและความสงบ ชายหนุ่มก้าวไปข้างหน้า หยุดยืนตรงจุดที่พระภิกษุเคยนั่ง เขาก้มตัวลงเล็กน้อย เหมือนเคารพพื้นที่ที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล หญิงสาวคุกเข่าลงข้างกัน เธอยกมือพนม หลับตาเงียบ ในใจเธอมีเพียงภาพหนึ่งเดียว พระภิกษุผู้ไม่ได้พูดคำว่าตำหนิ แต่กลับปลุกให้เธอตื่นจากความหลงผิด แม่กับลูกสาวเดินผ่านไป เด็กหญิงเงยหน้าขึ้น เธอยิ้มให้ชายหนุ่มและหญิงสาว ก่อนจะโบกมือน้อยๆด้วยความสดใส รอยยิ้มเล็กๆนั้น ไม่ใช่แค่ความขอบคุณ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลง ที่เริ่มจากจุดเล็กๆในสนามบินแห่งนี้ แสงสุดท้ายของวันค่อยๆจางหาย สนามบินค่อยๆถูกแทนที่ด้วยแสงไฟ แต่ไม่มีแสงใดจะสว่าง เท่าแสงแห่งสติในหัวใจคน แม้พระภิกษุจะจากไปแล้ว แต่คำสอนของท่านยังคงอยู่ ไม่ใช่ผ่านคำพูด แต่ผ่านการกระทำที่เงียบง่ายและเปี่ยมด้วยเมตตา คืนตกลงมาอย่างเงียบงัน ท้องฟ้าสีเข้มประดับด้วยดาวระยิบ แสงไฟจากสนามบินยังคงสว่าง แต่ในใจผู้คนกลับสงบนิ่งยิ่งกว่าแสงใด ชายหนุ่มนั่งลงบนม้านั่ง เงยหน้ามองท้องฟ้า ความคิดมากมายไหลผ่าน แต่ไม่มีคำพูดใดสามารถแทนความรู้สึกในใจเขาได้ เขาเอื้อมมือไปแตะลูกประคำในกระเป๋าเสื้อ เม็ดเล็กๆที่เคยไร้ความหมาย กลับกลายเป็นของมีค่าที่สุดในชีวิตเขา ไม่ใช่เพราะวัตถุ แต่เพราะความหมายที่มันบรรจุไว้ หญิงสาวนั่งเงียบอยู่ข้างๆ เธอไม่กล้าเอ่ยอะไร เพียงแค่มองเขา เหมือนรู้ว่าเธอเองก็รู้สึกไม่ต่างกัน เสียงประกาศเที่ยวบินยังคงดำเนินต่อไป แต่สนามบินดูไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว มันไม่ได้เต็มไปด้วยความเร่งรีบ แต่เต็มไปด้วยบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่า ใครบางคนเดินผ่าน หันมายิ้มให้พวกเขา เป็นรอยยิ้มเล็กๆที่จริงใจ รอยยิ้มที่บอกว่าฉันก็รู้สึกเหมือนกัน เด็กหญิงหลับในอ้อมแขนแม่ มือเล็กๆยังกำลูกประคำแน่น แม่ของเธอยิ้มให้ทุกคนที่เดินผ่าน แม้จะไม่รู้จักกันเลย แต่น้ำใจในใจนั้นเชื่อมคนแปลกหน้าให้เข้าใจกัน คืนนี้ไม่มีใครพูดถึงตั๋วเครื่องบิน ไม่มีใครบ่นเรื่องดีเลย์ ไม่มีใครถ่ายวิดีโอประชด มีเพียงความเงียบที่เปี่ยมไปด้วยพลัง และแม้พระรูปนั้นจะเดินทางต่อไปไกล แต่ทุกก้าวที่ท่านทิ้งไว้เบื้องหลัง ยังคงก้องอยู่ในใจผู้คน ดั่งเสียงแห่งธรรม ที่ไม่ต้องเปล่งเสียงออกมาเลยแม้แต่น้อย ข้างนอกสนามบิน ลมกลางคืนพัดเอื่อยๆพาเสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆ ผู้คนทยอยออกจากอาคาร แต่บางคนยังหยุดยืนมองฟ้าด้วยสายตาเปลี่ยนไป ชายหนุ่มลุกขึ้นจากม้านั่ง เขาไม่ใช่คนเดิมที่ก้าวเข้ามาในสนามบินเมื่อเช้า หัวใจเขาเต็มไปด้วยคำถาม แต่ก็พบคำตอบในความเงียบที่พระท่านฝากไว้ หญิงสาวเดินเคียงข้างเขา เธอหยุดมองรอยเท้าบนทางเดิน ภาพพระรูปนั้นยังคงชัดเจน เหมือนท่านเพิ่งเดินผ่านไปเมื่อครู่ ข้างถนนรถแท็กซี่ค่อยๆเคลื่อนตัวไปตามทาง แสงไฟหน้ารถทอดยาวเป็นเส้น เหมือนเส้นทางที่พาทุกคนกลับไปสู่จิตใจของตนเอง แม่กับลูกสาวเดินผ่านชายหนุ่มอีกครั้ง เด็กหญิงลืมตาขึ้น สบตากับเขาแล้วยิ้ม รอยยิ้มนั้นบริสุทธิ์ราวกับส่องแสงกลางความมืด ชายหนุ่มยิ้มตอบ ก่อนจะพนมมือแนบอกอย่างเงียบงัน ไม่ใช่เพราะเป็นธรรมเนียม แต่เพราะใจเขารู้ว่า สิ่งที่พระภิกษุสอนนั้นเป็นของจริง หญิงสาวยกมือไหว้ตาม เธอไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่ยืนนิ่งอยู่ข้างชายหนุ่ม หัวใจทั้งสองดวงสงบราวกับหยุดนิ่งอยู่ท่ามกลางเวลา คืนยังคงดำมืด แต่ในใจผู้คนกลับมีแสง แสงที่ไม่ได้มาจากหลอดไฟ แต่จากการกระทำของคนหนึ่ง ผู้ที่ไม่พูดอะไรเลย แต่กลับทำให้ทั้งสนามบินเงียบลงด้วยพลังแห่งเมตตา เวลาผ่านไปช้าๆราวกับไม่อยากให้ค่ำคืนนี้จบลง แต่ท่ามกลางความเงียบงันนั้น หัวใจของผู้คนหลายคนเริ่มพูดกับตนเอง เสียงที่เคยเงียบกลับดังชัดเจนในความสงบ ชายหนุ่มหันมองไปรอบตัว สนามบินที่เคยรู้สึกเหมือนสถานที่แห่งความวุ่นวาย ตอนนี้กลับกลายเป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้ เรียนรู้โดยไม่มีหนังสือไม่มีคำบรรยาย แต่มีครูผู้สอนเพียงผ่านแววตาและการกระทำ เขาเดินช้าๆไปยังทางออก หญิงสาวเดินเคียงข้างไม่ได้พูดคำใด แต่ระหว่างพวกเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจ เข้าใจในสิ่งที่ไม่เคยมีใครสอน เข้าใจในความผิดที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง แม่กับลูกสาวรอแท็กซี่อยู่ใกล้ประตู เด็กหญิงเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำและพูดเบาๆขึ้นว่า หนูอยากเป็นเหมือนหลวงพี่คนนั้น แม่ยิ้มและลูบหัวเธอเบาๆลูกทำได้ถ้ามีเมตตาแบบเขา ชายหนุ่มได้ยินคำพูดนั้น เขาหยุดก้าวเหลียวมอง ดวงตาสั่นไหวด้วยบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ แต่ภายในใจเขาเริ่มมีแสงสว่างจุดขึ้นอีกดวง ในความมืดของค่ำคืนนี้ ไม่มีดนตรีไม่มีแสงแฟลชไม่มีเสียงปรบมือ แต่ผู้คนหลายชีวิต ต่างรู้สึกเหมือนตัวเองเพิ่งได้ฟังธรรม โดยไม่มีบทเทศน์สักคำเดียว เมื่อแท็กซี่คันสุดท้ายแล่นออกจากหน้าสนามบิน ผู้คนต่างแยกย้ายกลับสู่เส้นทางของตน แต่หัวใจของพวกเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชายหนุ่มยืนมองถนนว่างเปล่า ลมหายใจเขานิ่งสายตาแน่วแน่ เขาไม่ได้กลับบ้านเพียงแค่ตัว แต่กลับมาพร้อมความคิดใหม่ และสัจธรรมที่เขาเพิ่งเข้าใจเป็นครั้งแรกในชีวิต หญิงสาวเดินมาข้างเขา เธอยิ้มอย่างสงบก่อนจะกล่าวเบาๆ บางทีเราอาจเจอสิ่งสำคัญที่สุดในวันที่เราไม่ได้ตั้งใจ ชายหนุ่มพยักหน้า ใช่ และมันเริ่มต้นจากการที่เราหัวเราะเยาะสิ่งที่เราไม่เข้าใจ แสงไฟจากสนามบินยังคงส่องสว่าง แต่ในใจของผู้คนหลายคน มีแสงที่สว่างยิ่งกว่า แสงแห่งสติ แสงแห่งเมตตา แม้พระภิกษุจะจากไปนานแล้ว แต่รอยยิ้มของท่านยังคงอยู่ คำไม่กี่คำของท่าน หรือแม้แต่ความเงียบ ได้เปลี่ยนสนามบินแห่งนี้ ให้กลายเป็นบทเรียนชีวิตที่ไม่มีวันลบเลือน คืนหนึ่งที่เหมือนจะธรรมดา กลับกลายเป็นคืนที่เปลี่ยนใจคนทั้งฝูงชน และบางครั้ง ความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต อาจเริ่มต้นจากเพียงแค่ การได้พบกับความเมตตาที่แท้จริง